ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มีกับผมในเกม Wuthering Waves วันนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ยย้อนกลับมาเก็บรายละเอียดของตัวละคร Changli ในโหมดเนื้อเรื่องกัน ตัวละคร Changli เนี่ยมีอะไรเยอะแยะเลยนะครับผมที่ใครที่เป็นสาย speed นะครับกด skip รัวๆเน้นต่อสู้ให้ผ่านๆไปเนี่ยเราอาจจะพลาดตรงจุดนี้ไปนะ ซึ่งผมก็พลาดเหมือนกันนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวละคร Changli เนี่ยมีอะไรที่เราควรจะต้องรู้บ้าง บางทีเรารู้เรื่องพวกนี้ไปแล้วเนี่ยเราอาจจะโดนตัวละคร Changli ตกก็ได้นะ ถึงแม้ว่าผมจะโดนตัวละคร Changli ตกจากรอยยิ้มกระชากใจไปแล้วก็ตาม ก็เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้นะ ส่วนใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Wuthering Waves หรือว่าเกม Black Clover Mobile ที่ถูกกว่าเติมเอง ผมก็ขอแนะนำร้าน Elasticshop เติมถูกกว่าเติมเองในเกม ปลอดภัยการันตีไม่มี refund 100%มีทีมงานแอดมินดูแลตลอด ทางร้านเปิดบริการมา 4 ปี และร้านเนี่ยก็ได้จดทะเบียนการค้าแบบถูกต้องตามกฎหมาย ส่วนช่องทางการติดต่อสามารถแอดไลน์ @elasticshop มีแอดนำหน้าด้วยนะ หรือจะติดต่อผ่าน Inbox แฟนเพจก็ได้เหมือนกัน ลิงก์แฟนเพจอยู่ใต้คลิปนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูกันที่หลอด wave บนหลอดเลือดตัวละครกันก่อนนะครับ อันนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นไฮไลท์ของตัวละคร Changli เลยนะ ตรงนี้ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่า เวลาที่ตัวละคร Changli เนี่ยเขามีหลอด wave 1 หลอด มีหลอด wave 2 หลอด มีหลอด wave 3 หลอด แล้วก็มีหลอด wave เต็มเนี่ย การแต่งกายของตัวละคร Changli จะเปลี่ยนไปด้วย เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่ตอนที่ตัวละคร Changli เนี่ยมีหลอด wave หรือว่าหลอด Enfeeblement 1 หลอดกันก่อน นี่ก็จะเป็นโมเดลของตัวละคร Changli ตอนที่มีหลอด Enfeeblement นะครับ1หลอดนะ สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือตัวละคร Changli เนี่ยจะมีไฟนะครับมาตรงที่หน้าผากนะครับ อันนี้จะเป็นจุดเด่นเลยนะครับผมที่เราจะสังเกตเห็นกันได้เลยนะ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็ยังคงเดิมนะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็นแค่หลอดเดียวเท่านั้นนะ ถ้าเราเก็บ 2 หลอดเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงโมเดลอีก เดี๋ยวเราไปดูกันที่ 2 หลอด Enfeeblement กันว่าจะมีการเปลี่ยนตรงไหนบ้าง นี่ก็จะเป็นตัวละคร Changli ตอนที่มีหลอด Enfeeblement นะครับผมอยู่ที่ 2 หลอดด้วยกันนะ อันนี้จะสังเกตเห็นได้ชัดๆเลยนะครับ นอกจากไฟตรงหน้าผากที่เป็นหลอด Enfeeblement 1 หลอดแล้วเนี่ยพอเปลี่ยนมาเป็น 2 หลอดนะครับ ชุดของตัวละคร Changli จะมีการติดไฟด้วยนะครับ ผมเรียกว่าสวยงามมากๆเลยนะ ทางเกมทำไมใส่ใจรายละเอียดโมเดลตัวละคร Changli ขนาดนี้เนี่ย เดี๋ยวเราไปดูตอนที่มี 3 หลอดกันว่ามันจะเป็นยังไง นี่ก็จะเป็นตัวละคร Changli ตอนที่มีหลอด Enfeeblement ทั้งหมด 3 หลอดด้วยกันนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตัวละคร Changli เนี่ยหลังจากมี 3 หลอดแล้วนะครับ ตรงเสื้อคลุมที่ติดไฟไหม้เนี่ยก็โดนไหม้ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็จะเปิดเผยให้เราได้เห็นแผ่นหลังของตัวละคร Changli ได้ชัดขึ้นนะครับผมแต่ว่าก็ยังคงมีเอฟเฟกต์ไฟไหม้นะครับอยู่ตรงที่ชายกระโปรงอยู่ดีนะ แต่เป็นโมเดลที่ผมคิดว่าดูแล้วน่ารักแล้วก็เซ็กซี่ขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย เดี๋ยวเราไปดูกันที่ตอนที่ตัวละคร Changli เนี่ยมี 4 หลอด Enfeeblement หรือว่ามีหลอด Enfeeblement เต็มกันบ้างว่าโมเดลตัวละครตัวนี้จะเปลี่ยนไปขนาดไหน และนี่ก็จะเป็นตัวละคร Changli ตอนที่มีเกจ Enfeeblement นะครับผมเต็มที่ 4 หลอดนะ สิ่งที่เราจะสังเกตเห็นได้ชัดๆเลยเนี่ยก็จะเป็นผ้าปิดตาที่ตัวละคร Changli จะเอามาปิดตานะครับผม ก็ไม่รู้ว่าปิดทำไมเหมือนกันนะครับ ปิดเป็นโกโจซาโตรุเลยนะ แต่ว่าโมเดลไม่ได้เปลี่ยนมากนะครับ นอกจากเป็นการเพิ่มผ้าปิดตาขึ้นมานะ ก็บอกได้เลยว่าใครที่เล่นเนื้อเรื่องแบบ skip เล่นแบบ speedrun นะครับผมเน้นสู้ๆให้ผ่านไปเนี่ย เราจะไม่ได้มาสังเกตเห็นรายละเอียดโมเดลตัวละครของ Changli ที่เปลี่ยนไปเวลาที่เราเนี่ยทำการเก็บ stack Enflamement อย่างแน่นอนนะ อันนี้ผมก็เพิ่งมารู้นะครับหลังจากกลุ่มต่างชาติแล้วก็กลุ่มคนไทยเนี่ยได้มีการแชร์มาให้ดูนะครับผมว่าตัวละคร Changli เวลาที่เราเก็บเกจ Forte Circuit ขึ้นมานะครับผมแต่ละเกจเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนรายละเอียดของตัวละคร Changli ด้วยนะครับผมเรียกว่าทำมาได้สวยงามมากๆสำหรับตัวละครตัวนี้ ใครที่ดองรออยู่เนี่ยผมคิดว่าสุ่มตัวละครตัวนี้มาคุ้มแน่นอนนะครับไม่ต้องไปนับเรื่อง damage นับแค่เรื่องการใส่ใจรายละเอียดโมเดลตัวละครเนี่ยก็คุ้มแล้ว และเวลาที่ตัวละคร Changli เนี่ยเปลี่ยนโมเดลนะครับตอนที่ตัวละครตัวนี้ทำการ ulti เนี่ยก็จะมี cutscene แต่ละร่างที่แตกต่างกันออกไปด้วย ยกตัวอย่างเช่นตอนที่ตัวละคร Changli ใส่ผ้าปิดตา ตอน ulti ก็จะมีไฟนะครับผมมาเผาผ้าปิดตาออกไปนะเรียกว่าเป็นอะไรที่โคตรจะเท่เลยนะครับ ส่วนร่างอื่นๆที่ไม่มีผ้าปิดตาเนี่ยก็เท่เหมือนกันนะ นี่ก็น่าจะเป็นรายละเอียดที่หลาย ๆ คนพลาดกันตอนที่ได้เล่นตัวละคร Changli ก็น่าจะมันกับการกด skill ของตัวละครตัวนี้จนไม่ได้สังเกตว่าเวลาที่ตัวละครตัวนี้เนี่ยมีหลอด wave แต่ละหลอดนะครับผมมันจะมีการเปลี่ยนร่างของตัวละครตัวนี้ไปด้วย รวมถึงผมด้วยนะเรียกว่าการออกแบบตัวละคร Changli นะครับผมทำผมว้าวมากๆเลย ทีนี้ต่อไปเราไปดูเกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆ ของตัวละครตัวนี้กันดีกว่านะ ก่อนอื่นเราก็มาดูตำแหน่งหน้าที่ของตัวละคร Changli กันก่อนเลยกันเพราะใครหลายๆ คนเนี่ยก็สงสัยว่าตกลงแล้วตัวละคร Changli เนี่ยมันมาเป็น main DPS หรือว่ามาเป็นตำแหน่ง sub DPS ถ้าเรากดมาดูที่ Combat Role เนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าตัวละคร Changli นะครับผมจะมาเป็นตำแหน่ง Main Damage Dealer นะครับผมแล้วก็จะเด่นทางด้าน Resonance Skill นะ ส่วน buff ตอน Outro เนี่ยก็จะมีการเพิ่มโบนัส damage ไฟ แล้วก็จะเพิ่มความสามารถให้ ulti เนี่ยแรงมากยิ่งขึ้น เพราะตัวละครตัวนี้นะครับผมมาเป็นตำแหน่ง Main DPS นะครับสามารถเอามาเล่นเป็น Main DPS ได้เลย แต่ว่ามันจะแรงเท่าตัวละครจินซีหรือเปล่าเนี่ยต้องมาดูกันนะ ทีนี้เรามาดูกันในส่วนของอาวุธประจำตัวของตัวละคร Changli จาก Official กันบ้างนะครับ เพราะข้อมูลจาก leak เนี่ยก็มีการแปลเป็น ATK เปอร์เซ็นต์บ้าง cri rate cri damage อะไรบ้างนะครับผมซึ่งก็ไม่รู้ว่าเราจะเชื่อไหนดีนะ แต่ถ้าเราดูจาก Official เนี่ยเราก็เชื่อได้แน่นอน แต่ก่อนที่จะไปดูความสามารถของอาวุธเนี่ยผมมองว่าอาวุธประจำตัวของตัวละคร Changli เนี่ยมันสวยมากเลยนะครับเป็นดาบสีแดงแล้วก็ตรงด้ามจับดาบที่ปลายเนี่ยมันมีไฟขึ้นด้วยนะ ผมว่ามันสวยกว่าอาวุธประจำตัวของตัวละครจิ้นซีนะครับอ่ะทีนี้เราก็มาดูกันว่าอาวุธให้เป็นอะไรนะครับผมอาวุธเนี่ยก็จะให้มาเป็น ATK นะครับผมแล้วก็ cri damage นะ ส่วนความสามารถของอาวุธเนี่ยเวลาที่เราทำการสวมใส่อาวุธชิ้นนี้ เราก็จะได้รับ ATK มาฟรีๆ 12%และเวลาที่เราเนี่ยทำการโจมตีนะครับผมเราก็จะได้รับ stack ที่มีชื่อว่า Sealing มา1 stack นะ stack Sealing อันนี้นะครับมันจะสามารถเก็บได้1 stack ทุกๆ 0.5 วิเวลาที่เราทำการโจมตี แต่ถ้าเราทำการใช้ Resonance Skill นะครับผมเราก็จะได้รับมา5 stack ทันที ซึ่ง stack Sealing อันนี้นะครับทุกๆ1 stack เนี่ยมันจะเพิ่ม damage โบนัสของ Resonance Skill ให้เรานะครับผมที่ 4%ซึ่งมันจะสามารถเก็บได้สูงสุดที่ 14 stack นั่นก็หมายความว่ามันจะสามารถเพิ่ม damage Resonance Skill นะครับที่เป็น damage โบนัสให้ได้สูงสุดที่ 56%เลยนะ เพราะตัวละคร Changli จะเป็นตัวละครที่จะเน้นเล่น แล้วก็ทำ damage จาก Resonance Skill ก็จะคล้ายๆกับตัวละครอย่างจินซีเลยนะครับ แต่ต้องมาดูกันว่าตัวละครจินซีแล้วก็ตัวละคร Changli เนี่ย damage จากสกิล E ของใครมันจะแรงกว่ากัน ส่วนทางด้าน Echo เนี่ยทางเกมเขาก็จะใส่มาเป็น Echo เซตไฟ 5 ชิ้นนะครับ ก็น่าจะไม่มี Echo ใหม่อีกแล้วนะเพราะเซตที่ดีที่สุดของตัวละคร Changli ก็น่าจะเป็นเซตไฟเนี่ยแหละครับสำหรับคนที่จะเอาตัวละครตัวนี้ไปเล่นเป็น damage หลัก ส่วนรายละเอียดสกิลเนี่ยจากที่ดูมันก็เหมือนกับที่ผมได้ทำคลิปแปลเอาไว้แล้วนะครับผมใครอยากรู้ว่าสกิลของตัวละคร Changli เนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับผมแต่ละสกิลมีความสามารถอะไร สามารถกดได้ที่ตัว i มุมขวาบนของคลิปได้เลยนะครับผมได้ทำการแปลไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ทีนี้เรามาดูทางด้านสกิลกันนะครับผมว่าเวลาที่เราทำการปลดสกิลขั้น 2 แล้วก็ขั้นที่ 3 เนี่ยตัวละครตัวนี้จะให้มาเป็นค่า cri rate หรือว่า cri damage นะ ตัวละคร Changli จะให้มาเป็นค่า cri rate นะครับผมก็ฝั่งละ 4%นะครับก็รวมกันเป็น 8%นะสำหรับค่า cri rate ที่ตัวละครตัวนี้จะให้จากการอัพสกิลสกิลให้มาเป็นค่า cri rate นะครับส่วนอาวุธให้มาเป็นค่า cri damage ผมคิดว่าการ balance stat ของตัวละครตัวนี้ไม่น่าจะยากแล้วนะครับเพียงแค่เราเนี่ยเปลี่ยนไอ้ส่วนของ Echo Cost 4เนี่ยเป็นค่า cri rate ผมก็คิดว่าการทำ balance stat ให้ตัวละครตัวนี้ไม่ยากเลยนะ ทีนี้มาดูทางฝั่งของกลุ่มดาวกันบ้างดีกว่าว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยกลุ่มดาวทำอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็เผื่อว่าใครที่อวยตัวละครตัวนี้จะได้วางแผนเอาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะครับผมว่าเราจะเปิดตัวละครตัวนี้ที่กี่ดาวดีสำหรับกลุ่มดาวที่1เนี่ยจะเป็นการเพิ่ม damage สกิล E ให้แรงขึ้นแล้วก็จะเพิ่ม damage ตอนที่เราเนี่ยทำการกดชาร์จโจมตีเวลาที่มีเกจ wave บนหลอดเลือดตัวละครเต็ม 4 เกจนะครับที่เวลากดชาร์จแล้วมันก็จะเป็นการระเบิด damage นะ damage ตรงนี้มันจะแรงขึ้น 10%และหลังจากนั้นตัวละคร Changli ก็จะได้รับ buff ในการหยุดชะงักหรือว่าการกันกระเด็นนะ ผมมองว่ากลุ่มดาวที่ 1 ค่อนข้างคุ้มมากๆใครจะเปิดเอามาเป็นตัว main DPS กลุ่มดาวนี้ผมแนะนำเลย ต่อไปกลุ่มดาวที่ 2 นะครับผมเวลาที่เรามี stack Enfreymement เต็มนะครับที่ 4 stack หรือว่าตอนที่ตัวละคร Changli เนี่ยใส่ผ้าปิดตาอยู่นะครับตัวละครตัวนี้จะได้ค่า cri rate เพิ่มขึ้น 25%เป็นระยะเวลา 8 วินาที กลุ่มดาวนี้เนี่ยจะทำให้เราทำค่า cri ของตัวละคร Changli เพียงแค่ 75%ค่า cri ของตัวละคร Changli ก็จะเต็ม 100%ในทันที ถ้าตัวละครตัวนี้มีเกจ Forte Circuit เต็ม 4 เกจหรือว่าตัวละครตัวนี้เอาผ้าปิดตาขึ้นมาใส่นะ ก็เป็นกลุ่มดาวที่ช่วยทำให้เรานะครับผมทำค่า balance status ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นอีกนะ จะทำให้เราเนี่ยไปสนใจทางด้านค่า cri damage ได้เพิ่มขึ้นหรือไม่ก็พวกค่า ATK อะไรพวกนี้ได้ ส่วนกลุ่มดาวที่3เนี่ยก็จะทำให้ damage จากสกิล ulti นะครับผมแรงขึ้นอีก 80%นะ ส่วนกลุ่มดาวที่4เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มดาวในการ buff เพื่อนนะครับหลังจากใช้ intro skill เข้ามาแล้วเนี่ยปาร์ตี้ทั้งหมดนะครับผมก็จะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 20%เป็นระยะเวลา 30 วินาทีด้วยกัน กลุ่มดาวที่ 5 จะเป็นการ buff เวลาที่เรามีเกจ Forte Circuit ครบ 4 เกจแล้วทำการกดชาร์จโจมตีเพื่อระเบิดเนี่ยมันจะทำให้ตัวคูณนะครับผมเพิ่มขึ้น 50%แล้วก็ damage ที่สร้างเพิ่มขึ้นได้เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้น 50%นะ ถ้าใครนึกภาพไม่ออกว่าไอ้กลุ่มดาวนี้เนี่ยมัน buff ตรงไหนนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปให้ดูนะครับ มันก็จะ buff ตอนที่เราเนี่ยทำการกดชาร์จโจมตีแล้วก็ระเบิด damage ออกตรงนี้ให้แรงขึ้นนะสำหรับกลุ่มดาวที่ 5 และสุดท้ายกลุ่มดาวที่ 6 มันจะทำให้สกิล E สกิล ulti แล้วก็ตอนที่เราทำการกดชาร์จโจมตีตอนที่เกจ Forte Circuit เต็ม 4 เกจเนี่ย damage เหล่านั้นนะครับผมจากสกิลพวกนี้มันจะโจมตีใส่ศัตรูโดยที่ไม่สนป้องกัน 40%เท่านี้ทุกคนก็น่าจะพอรู้แล้วนะครับผมว่ากลุ่มดาวที่ 6 มันบ้าขนาดไหนสำหรับคลิปในการมาเก็บตกตัวละคร Changli ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่จะมาในตำแหน่ง main DPS นะครับผมถ้าอ้างตามที่ตัวเกมเขาบอกมานะแต่ว่าเราจะโยกไปเป็น sub DPS ก็ได้เพราะมีความสามารถในการ buff ulti แรงขึ้น buff โบนัส damage ไฟด้วยนะแต่ผมคิดว่าตำแหน่งที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็น main DPS นั่นแหละครับแล้วก็เวลาที่เราเนี่ยทำการเก็บเกจ Forte Circuit แต่ละเกจนะครับผมมันก็จะมีความสามารถในการเปลี่ยนโมเดลเปลี่ยนร่างตัวละครตัวนี้ไปด้วยนะอันนี้เรียกว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆก็สุดท้ายก่อนที่จะจบคลิปไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดู Idle Animation ของตัวละคร Changli กันสักหน่อยละกันว่าตัวละครตัวนี้มี Idle Animation เป็นแบบไหนบ้างนะครับส่วนตัวคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะเอาไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็ต้องขอบ๊ายบายแล้วกันนะครับ